สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เราจะมากินข้าวต่างพื้นที่เนาะ ก็จะทุลักทุเลนิดๆ แล้วก็แม่ส้มไม่ได้ทำเองค่ะ แม่ก็แม่ส้มซื้อ ซื้อเขามีน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้าแล้วก็ปลาร้าสับค่ะ และอันนี้ก็เป็นส้มตำ และอันนี้มีผักสด แล้วก็นี่ อันนี้น่ากินมากๆเลย ขอใช้มือหยิบเลยนะคะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะห่อหมกปิ้งน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มา ไม่ใช่อุปสรรคในการกินเนาะ กินมันอย่างนี้เลยค่ะ กินง่ายๆแบบนี้แหละ หาข้าว มานั่งกินแซ่บๆด้วยกันค่ะ อืม ดูดิ ถ้วยก็ใช้เป็นถ้วยพลาสติกนะคะ นะคะ อืม อร่อย ยี่สิบบาทเพื่อนๆ ปลานี้ก็ยี่สิบนะคะ ยาวเป็นฟุตเลยอะ น่าจะสักหกขีดได้อะค่ะ ไม่แพงค่ะ มาลองชิมน้ำพริกกะปิดูนะ ว่าของเขาจะเผ็ดเหมือนของเขา ของเขาใส่มะม่วงด้วยนะคะ อืม รสชาติอร่อยอ่ะ อืม อืม น้ำพริกกะปิอร่อยจริงค่ะ ปลาสดมากค่ะ อยู่กับน้องก่อนก็ได้ลูก เดี๋ยวแม่อัดคลิปแป๊บนึง
ล้างขาก่อนได้ไหม
ข้างนอกไง
ไปเล่นทะเลไหม
ปิดประตูให้แม่หน่อย
ได้
มาสวัสดีครับก่อน
มาอาบน้ำกันแก้ม ไม่ฉี่ฉี่ก่อน
น้องปิดห้องน้ำลูก
กดชักโครกก่อน ไม่
อืมอร่อยนะเพื่อนๆมันสดมากเลยอะค่ะ น้องแก้มพาน้องออกไปข้างนอกก่อนนะลูกนะ หน้าห้อง หน้าห้องแป๊บหนึ่ง
แม่ เปลี่ยนชุดไงอ่ะ
แป๊บหนึ่งปิดประตูก่อนลูก
ทำไมพี่แก้มจะไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่น้องออกไปกันเล่นกับพี่แก้มก่อนเดี๋ยวแม่ตามไป ปิดประตูให้แม่ด้วยลูก อร่อยจ้า ไม่ได้ตำเองก็อร่อย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแม่ส้มนะคะขอบคุณด้วยใจจริงค่ะ
แม่ช่างมา
เข้าห้องนู้นลูกเข้าห้องนู้นได้เลย
ได้เลย ขออนุญาตนะครับอันนี้เข้าได้เลยไหมครับ
เข้าได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ <laughs> มีช่างมาดูแอร์ค่ะ อร่อยอ่ะ เพื่อนๆ ตำน้ำพริกกะปิใส่มะม่วงอร่อยค่ะ แม่ส้มไม่ได้ตำเองนะคะ ซื้อเขาแต่เขาใส่มะม่วงอร่อย เคยตำใส่มะขาม มะขามเปียกก็อร่อยค่ะ อาหารอาจจะเห็นไม่ค่อยหมดนะคะ อืม ปลาอย่างเงี้ย ใช้พริกน้ำปลามะนาวอร่อยแล้วค่ะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ พอดีแบบมีคนมาคุยลูกอะไรอย่างเงี้ย ต้องขอโทษจริงๆค่ะ มีคนมาขัดจังหวะนิดนึงเนาะ อร่อย ผักนี่ก็แบบเห็นผักดองแล้วชอบอะค่ะ คือกิน น่าจะเป็นผักดองบ้านนะคะเพื่อนๆ
เอ่อเรียบร้อยแล้วครับ อีกสักพักหนึ่งเริ่มเย็นแน่นอนครับ
ได้ขอบขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวเช็คให้เลยครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว ช่างก็ดีดี ปลาอะไรนะเพื่อน ปลาน้ำดอกไม้ไหมคะ
ตั้ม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 ปะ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 ตาดำตั้มตั้มตาดำตั้มตั้ม
น้องถอดเสื้อแล้วก็ตากหน้าบ้านเลยลูก ปิดประตูให้แม่หน่อยครับ
ขอนี้ก่อน
<laughs> ลูกชาย อร่อยอ่ะ น้องต้องปิดประตูให้แม่ให้สนิทนะลูกนะ
แม่น้องสอนไม่ได้อะ
ถอดให้พี่แก้มถอดให้ปิดประตู บอกแม่บอกเบาๆ อร่อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ
แม่น้องขอนี่ก่อนได้ไหมไปอาบน้ำ
อย่าเพิ่งมาโป๊อะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะว่าเดี๋ยวขอไปดูแลลูกก่อนค่ะ
ไปล้างตัว
อย่าเพิ่งมานะลูก อย่าเพิ่งมา สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่ง